สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับ RITAROSE กันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ต้าก็กลับมากับโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วทุกคน เกมนี้นะคะมีชื่อว่าเกม My Sticker Book นั่นเองนะคะ เกม My Sticker Book เนี่ยเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งนะที่อ่าชื่นชอบการติดสติกเกอร์สะสมสติกเกอร์อะไรใดๆเออใช่ แล้วทีนี้เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อคืนหนึ่งน้องเนี่ยนอนไม่หลับแล้วก็มีอะไรดลใจน้องให้ลุกขึ้นมาเดินเพื่อตามหาว่าสิ่งที่น้องกำลังตามหาคืออะไร ซึ่งสิ่งที่น้องจะตามหาคืออะไร เราต้องไปลุ้นด้วยกันในเกม My Sticker Book เกมนี้กันเลยนะคะยูฮูพร้อมแล้วไปกันเลย นี่คือห้องของฉัน นี่เปิดมาก็เป็นน้องกับแม่นะคะนี่แล้วน้องก็นั่งแปะสติกเกอร์อ่าถึงเวลานอน เอ้ยหิวน้ำจังเลย โอ้ยน้องนอนไม่หลับน้องหิวน้ำโอเคน้องก็เลยลุกขึ้นมาเพื่อจะไปกินน้ำนั่นเอง แต่เอ๊ะห้องมันมืดจังเลย น่ากลัวจังแฮะ มันต้องมีพวกปีศาจร้าย monster แน่เลยอะคิดออกแล้ว แค่มีเจ้าสติกเกอร์ Fairy Tale ก็จะไล่ฝันร้ายออกไปได้แล้ว อืม โอเคค่ะ พอจะรู้เรื่องคร่าวๆแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเนาะ A and D แล้วก็ Space Bar สามารถลากสติกเกอร์ด้วยการใช้เมาส์เนาะ โอเค อุ้ยน่ารักมากเลยอ๋ออ๋อปีศาจอะกลัวแสงไฟ กลับยังไงอะโอเค แล้ว อุ้ยมีหัวใจด้วยโอ้ปีศาจกลัวแสงไฟ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย อุ้ย นี่น่ารักจัง อ่า นี่นะคะ เมื่อเราวางถูกตำแหน่งเนี่ยนะคะ ปีศาจที่เดินอยู่ตรงนี้ก็หายไปเนาะ นี่ไฟก็ติดด้วย ถ้าเอาออก อ๋อ ไม่เอาแล้ว <laughs> โอเค ออกไปได้แล้ว อุ้ย ด่านสองแล้วนะคะ นกอยากกินแอปเปิลเหรอ ลง ลองชิ่ง โอ้ย มี บัวรดน้ำนะคะ แล้วก็โต๊ะ ปึ๊บ เฮ้ย เปิดได้แล้ว แอปเปิลอยู่ทางนู้น ว้าว ไม่นะ ไม่นะ น่ากลัว <laughs> ถ้าเราเดินผ่านไปจะเป็นอะไรไหมอะ น้องหิวแอปเปิลนะเนี่ย โอ้ย เดินไปไม่ได้จริงด้วย น้องเจ็บ อืม เราเอามาลดน้ำต้นไม้ตรงนี้ได้ไหมอะ ไม่ได้หรอ ต้นเนี้ย ก็ไม่ได้ เฮ้ แล้วเราจะเดินผ่านไปยังไงอะ เออ <laughs> ไม่น่าซนเลย เอาใหม่คัดซีน <laughs> นกรอ หน้าต่าง หรือว่าเราต้องเปิดหน้าต่างเพื่อเอาบัวไปรดข้างนอกหน้าต่างเหรอ ถ้าทำตามภาพอะนะ ไม่มีแฮะ แถมออกไม่ได้ด้วย โอ๊ย เราต้องไปยังไงอะ หืม โอ้ย หรือว่าออกข้างนอกได้หรือเปล่า อ่า ถ้าเอามากระโดดข้ามได้ปะ อะ ไม่ได้แหละ เฮ้อ <laughs> ไม่ได้เหรอ โอ้ย กระโดดได้แล้ว แล้วเราต้อง ยังไงคะ รดน้ำต้นไม้ แล้วเราจะสามารถกระโดดไปได้ปะ เอาไปไว้นู่นก่อนนะแอปเปิล <laughs> โอ้ย นี่มัน life hack <laughs> มันกระโดดอย่างนี้ได้เหรอ โอเค หลังจากนั้นนกก็ไปกิน เรียบร้อยนะคะ โอ้ย ตาเพิ่งรู้ว่ามัน life hack อย่างนี้ได้ด้วย <laughs> โอเค เราได้ขนนกมานะคะ อุ๊ย ตื่น เราไป เราไป อ่า มันจะกระจี้ใช่ไหมล่ะ โอเคนะคะ มาอยู่กันด่านใหม่แล้ว อันนี้ก็คือ โน้ตดนตรีเหรอ เซ ต้องมีโน้ตดนตรี มีตัว อันนี้คือนางเงือกเหรอ โอ้ย นางเงือกร้องไห้ หรือว่าล่ะ อ๋อ โอ้ย โดนไม่ได้ด้วย เจ็บ เฮ้ ว้าว อันนี้คืออะไรอะ ทำอะไรนะ เดินไปได้ไหม ไม่ได้ มันเอามาไขอันนี้ก็ไม่ได้อะ แล้วเราจะไปเอากุญแจอันนี้จากที่ไหนอะ จึ้ง ว้าว โดดไม่พ้นอ่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย ใช่ไหม อุ้ย ปิดบ้านให้แล้ว มันเปิดไม่ได้อ่ะ เกือบไม่รอด อุ้ย เฮ้แต่เมื่อกี้ฝนตกแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไร เอาใหม่นะคะ โอเค ปิดม่านเนาะ อืม แล้วเราต้องเปิดอีกรอบปะเนี่ย อ่ะ ฝนตก เอ๊ะ อุ้ย ได้หัวใจเพิ่มด้วยแหละ อุ้ย ได้กุญแจ อ๋อ รู้แล้ว ต้องเอาเจ้านี่กลับมาไหม ปิดม่านไป แต่ฝนตกแล้วนะ โอ้โอ้โอ้บัง แล้วเราจะเอากุญแจกลับไปขายยังไงเอ่ย อ่ะ อุ๊ย หยุดแล้ว นี่แหละ เป็นโอกาสดีที่เราจะ โอเค รอด มาแล้วนะคะ มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย ไขได้แล้ว ได้กล่องมาแล้วเนาะ มีอะไรต้องหยิบไหม ไม่มีหรอก ไป อีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง รอด นี่ สุดยอด มา ติ้ง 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 มันเรียงยังไงนะ อุ๊ย น้องไม่ร้องไห้แล้ว โอเค เพลงเพราะจัง เออ อืม ต่อมานะคะ ด่านต่อมาแล้วก็อยู่กันในห้องครัวนั่นเองนะคะ ตอนนี้ที่เราเห็นก็มีแก้วน้ำปะ แก้วน้ำกับเหยือก มีน้ำ เอ๊ะ เราจะได้กินน้ำแล้วไหม โอ้ย congratulations หึ โฮ้ย โอเคค่ะทุกคนก็จบกันลงไปแล้วนะคะกับ My Sticker Book นะคะ สรุปเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือน้องเนี่ย นอนไม่หลับแล้วน้องก็หิวน้ำขึ้นมากลางดึกคืนนึง ทีเนี้ยน้องก็ต้องเดินฝ่าความมืดในบ้านของตัวเองที่ปิดไฟ เพื่อไปกินน้ำในห้องครัวใช่ไหม แล้วกว่าจะไปถึงห้องครัวเนี่ย น้องก็รู้ไงว่าแบบบ้านตัวเองต้องเดินผ่านหลายห้องเลยเนี่ยห้องอาบน้ำห้องนั่งเล่นถูกไหมใช่ แล้วในความมืดนั้นน่ะ ความจินตนาการของเด็กถูกไหมเออ ก็ไม่รู้ว่า อุ๊ย ในความมืดมันจะมีปีศาจหรือเปล่า มีอะไรที่มาทำร้ายเราหรือเปล่า แต่ทีเนี้ยน้องมีตัวช่วยอย่างหนึ่งก็คือสมุดสติกเกอร์ของน้องนั่นเอง ใช่ พอมีสมุดสติกเกอร์ของน้องเนี่ย น้องก็รู้สึกว่าในสติกเกอร์ของน้องอ่ะเหมือนมีนางฟ้าคอยคุ้มครองน้อง ใช่ ถ้ามีสติกเกอร์เนี่ยน้องก็จะปลอดภัย ใช่ไหมล่ะ นี่โอ้โห ถือว่าน่ารักมากเลยนะ ต้าชอบฉากจบเมื่อกี้มากเลยนะคะ ที่น้องแบบอุ่นใจที่มีสมุดสติกเกอร์ใช่ไหม แล้วน้องก็เลยผ่าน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 ไปได้ จนไปกินน้ำเรียบร้อยกลับมากำลังจะนอนใช่ไหมก็เริ่มง่วงแล้ว แล้วพอน้องนอนเนี่ยก็มีนางฟ้านางฟ้าจากสมุดสติกเกอร์ของน้องอ่ะ คือแบบเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะทุกคน ด้วยความกราฟิกเกมอะไรเงี้ยต้าก็ไม่พูดเยอะเนอะน่ารัก อืม สไตล์การเล่นก็ puzzle เล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ถึงกับยากขนาดนั้น แล้วก็เพลงเพราะด้วย <laughs> ใช่ อันนี้ยกให้เลยนะ โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่มีความสนใจเกมนี้ พี่ต้า อันนี้เกมอะไรคะ อันนี้หาโหลดได้ที่ไหนหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ ค่ะเกมนี้เป็นเกมฟรีใน Steam สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลย ชื่อเกมว่า My Sticker Book นั่นเอง <laughs> หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวอบอุ่นหัวใจ มีภาพกราฟิกน่ารักน่ารัก มีเอ่อ puzzle ให้เล่นเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย เกมนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วก็เป็นเกมฟรีด้วย อืม นี่ไม่ได้สปอนเซอร์นะ <laughs> ใช่ นั่นแหละค่ะ เป็นเกมฟรีด้วย แล้วก็เล่นง่ายๆด้วย ใช่ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลย ตาก็รู้สึกว่า อืม ก็เหมาะกับคนที่แบบว่า เออ แบบว่าอยากลองเล่นเกมอะไรน่ารักน่ารักเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเกมนี้ได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ ใน Steam เนาะ ก็ถ้าหากใครชื่นชอบอะไรอย่างงี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนะทาง Steam เนาะ โอเคค่ะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้หรือติดตามต้าอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ด้วยนะ ติชมก็ได้นะคะ ต้าอ่านทุกคอมเมนต์เลย ใช่ ค่ะสำหรับใครที่มีคำแนะนำมีเกมอะไรที่อยากให้ต้าลองเอามา cast อะไรอย่างงี้ก็แนะนำกันได้ด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้เราคงต้องกล่าวคำอำลาเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนต้าด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้าก็ขอฝากติดตามโปรเจกต์ต่อๆไปของต้ากันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การ support และก็ติดตามต้านะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ต้าคงต้องกล่าวคำว่า อันยองไว้เจอกันใหม่นะคะ